สวัสดีครับ สวัสดียามเย็น ไม่เย็นแล้วสิเนี่ยตอนนี้ 3 ทุ่ม 26 28 นาที นี่ อายุมากกว่า 30 ปี มาดูกันมันคือเครื่องอะไรนะครับ ลูกค้าเอามาให้ทำครับ ดัดแปลงนะฮะ สงสัยจะรุ่นสงครามโลกครั้งที่2ด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาดูกันครับว่ามัน คืออะไร นี่เดี๋ยวผมจะกลับหน้าให้ดูตรงนี้ อันนี้คือด้านหน้า ตัวโครงเขาไม่ได้เอามาให้ด้วย คือมันใหญ่ ตัวโครงมันเป็นตัวกลมๆนะครับ ข้างบนจะเป็นแผ่นเสียง ข้างบนจะเป็นแผ่นเสียง ข้างล่างมันจะเป็นเครื่องหลอด เขามาให้ผม แปลง ให้เล่นเป็นแอมป์หลอด แต่เป็นไอ้นั่นนะเป็นหลอดอย่างอื่นนะครับ เพราะจะได้เข้ากับลำโพงรุ่นใหม่ๆได้ นี่คือข้างหลัง ฮ่า เป็นไงพระเจ้าเหา <laughs> ได้ดูก่อนใคร พระเจ้าเหาจริงๆ เดิมทีตรงนี้ผมใส่เป็น EL 34 แล้ว จริงๆแล้วมันเป็นหลอด 42 นี่ เจ้าของบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ๆ จะได้หาหลอดง่าย ไอ้ตัวนี้คือ 42 นะ จริงๆมันก็นั่นได้อยู่นะ แต่เขาบอกให้เป็น 34 ก็ตามใจครับ ลูกค้าต้องการอย่างนั้น Rectify นี่ก็ 5Z3 นะครับ นี่ 6N7 ตัวนี้ นี่ OQ อะไรนะ HQ3 หรือไงเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วตรงนี้ โอ้ดูข้างในเลยเห็นไหม โอ้ว้าว ข้างในเห็นไหมเนี่ย ระบบ FM AM รุ่นแบบขายกลางเนี่ย คือรุ่น แรกๆเลยนะ พวก FM พวกนี้จะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับ ผมว่ามากกว่า 40 ปีแล้วมั้งตัวนี้ แต่เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้มันจะกินไฟ100นะครับ นี่ก็จะมีหลอดตาแมวด้วยนะ เห็นไหม พวกนี้จะใช้ลำโพงเป็นลักษณะลำโพงเหมือนลำโพงลายนะครับ เอาพุทนี่เลี้ยงด้วยไฟ ลำโพงนี่เลี้ยงด้วยไฟนะครับ เป็นรุ่นประมาณ 600 โอห์มประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูลำโพงเข้ามาเปรียบเทียบ นี่คือลำโพงมัน เห็นไหมครับ เป็น full range จะบอกให้เสียงดีมากตัวนี้ถ้าใครเล่นเป็น mono นะ คนชอบเล่นประเภทนี้เยอะ เนี่ยตัวนี้จะเป็น output ของมันเฉพาะของมันนะครับที่จะเข้ากับลำโพงนี้ได้ไม่ใช่ output ทั่วไป เพราะตัวลำโพงตัวนี้จะเลี้ยงด้วยไฟนะครับเนี่ยจะมีไฟเข้านะฮะ เข้าไปที่ลำโพงแล้วก็เลี้ยงตัวนี้ ออกจากเพจ ของหลอดเนี่ยมันจะมาเข้าที่นี่นะแล้วก็มีไฟมาเข้าที่นี่แล้วเข้าด้วยปกติมันจะเข้านี่แล้วก็ผ่านไปที่เพจใช่ไหมไม่ผ่านดิเข้านี่แล้วเข้าลำโพงแล้วก็ผ่านนี่โอ้โห จริงๆก็เอาฟื้นกลับคืนก็ได้นะฮะแต่เจ้าของก็บอกว่าไม่อยากได้ลำโพงแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยว เวลามีปัญหา มันจะหาช่างหรือว่าเปลี่ยนยากคือมันเฉพาะรุ่นเฉพาะทางของมันนะ ก็เลยเอาเป็นเอาพุทแบบรุ่นใหม่ นะ น่าเสียดายนะครับลำโพงแบบนี้ ถ้าคอเล่นนี่ชอบเลยนะครับเนี้ย ลำโพงเนี่ยตรงเนี้ยปกติวอยตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กใช่ไหมครับทั่วไปเนี่ยจะเป็นแม่เหล็ก นี่ลวดนะครับเนี่ย <laughs> นี่เป็นลวด ขด เนี่ยพันเป็นขดนี่เลย เขาเอาไฟเข้ามาเลี้ยงในนี้มันเหมือนก็สองตัวนี่เอาพุท คือตัวนี้เอาพูดกันไอ้นี่ก็แทนวอยอะอะไรเงี้ย วอยมันจะขดลวดเล็กๆจะมีแม่เหล็กแล้วก็วอยอยู่ที่เป็นเหล็กอะไรนะเป็นลวดอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็สวมเข้าไปคือรุ่นใหม่ๆเป็นอย่างนั้น รุ่นเก่านี่ ลวดทั้งแท่งเลยนี่พันหมดเลยฮะตรงนี้ งงไหมเนี่ย <laughs> สรุปเขาไม่เอาแบบนี้ ก็เปลี่ยนไป นะ นี่สรุปก็ ตัวนี้ผมก็เริ่มทำ ตอนนี้ก็พันหม้อแปลงเขาแล้วฮะผมพันหม้อแปลงเขาเรียบร้อยแล้วหม้อแปลงเอาพุทแล้วก็หม้อแปลงไฟที่จะเล่นไฟ100ได้เป็น220แบบพูดง่ายๆอนุกรมกันนะครับ อนุกรมกันให้เล่นเป็น220นะปกติมันเป็น110อยู่ ตามใจเขาดีครับ <laughs> นี่ ผมเพิ่งพันเสร็จมาตะกี้ ไอ้นี่อนุกรมเป็นไอ้นี่คือ110ไอ้ตัวนี้คือ110อนุกรมไป2ตัวปักไว้ตรงนี้ฮะ พิเศษเลยเพราะว่าผมพันลวดพิเศษเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากัน จะมีปัญหาร้อนข้างเบาข้าง เห็นไหมเนี่ย110ยังไม่ได้เข้าเหล็ก นี่คือเอาพุทของมันของหลอดนะครับ เห็นเล็กแค่นี้นะฮะแต่มันมีแกนเหล็กใหญ่ขนาดนี้ นี่คือแกนเหล็ก EI เนี่ยฮะมันจะสวมกันอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวผมต่อสายเรียบร้อยแล้วก็ใส่เหล็ก ชุบมานิด ตั้งเล่นได้เลยเป็น output นะฮะ output 34ประมาณ 5K ครับตอนนี้ เสียงจะเบสไม่ค่อยมีไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าตัวนี้ผมใช้ป๊อปปิ้นตัวเล็ก 25 x 25 อยู่ 2.5 นะครับ 2.5 เซนติเมตรกับคูณ 2.5 เซนติเมตรนะฮะ 1,400 รอบกี่รอบ4ครั้ง430 รอบ4ครั้ง100 รอบ50 รอบ4ครั้ง เป็นคู่หมด นะตรงนี้ฮะ ใช้ลวดเบอร์23 32นะฮะ secondary นี่ก็เป็น24เบอร์24นะ primary นี่ก็จะเป็นเบอร์32นะครับเนี่ยอัดเข้าไปเลยนะครับใช้เครื่องพัน เครื่องมือนะครับที่ผมเคยพันอยู่ ทำให้ลูกค้าอย่างเดียวครับตอนนี้ เคลียร์ให้หมดสักทีเต็มบ้านเลย เอาละเดี๋ยวมาดูต่อว่าเป็นยังไง เอาพูด ไม่ได้เสียบไฟ เดี๋ยวมาติดตามดูต่อข้างหน้าเดี๋ยวทำก่อนนะครับพอใกล้เสร็จเดี๋ยวลงให้ฟังเสียงเป็นยังไงมั่ง <laughs>